ชี้ดวงราศีสิงห์เดือนตุลา
ลาจากสถานะเดิมๆ
ลาจากสถานะเดิมๆ เรื่องงานของราศีสิงห์ในช่วงจังหวะนี้ถ้าเป็นธุรกิจนะคะเขาเรียกว่ามีจังหวะที่คุณจะได้เปรียบแล้วก็ได้เงินพิเศษพิเศษรวมทั้งคนที่ทำงานประจำแล้วมีโอกาสมีโบนัสมีพิเศษก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ชาวราศีสิงห์ที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปุบปับ
อืม
แต่ถ้าคุณเป็นตัวเก่งเต็งจ๋ามาก่อนหน้านี้ มีโอกาสที่จะถูกเบียดถูกแซงนะครับ
อือฮึ
แต่ข้อดีของมันก็คือถ้าเราเข้าใจได้ยอมรับได้
อือฮึ
เราจะได้ผลประโยชน์อย่างอื่นชดเชย
อืม
อารมณ์แบบว่าเฮ้ยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ว่าถูกเบียดถูกแซง
อือฮึ
เออให้คนนี้ไปก่อนนะเขาจะเกษียณแล้ว
อา
เอาผลประโยชน์ตรงนี้ไปชดเชยแล้วกันนะได้เงินเพิ่มนะหรือว่าโยกไปอยู่ในตำแหน่งนี้แต่ว่า
อืม อืม อืม
มันเห็นผลประโยชน์ชัดเจนกว่าตำแหน่งที่เราถูกล็อกไว้เดิมเนี่ยมันเป็นเกณฑ์แบบนี้ในกรณีของคนทำงานประจำเดือนทั้งเดือนชาวราศีสิงห์เนี่ยผลประโยชน์เนี่ยไม่ขาด
อืม
โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ที่ ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการเคลื่อนไหว
ค่ะ อือฮึ
งานที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ
อืม
งานลักษณะเนี้ยเงินไม่ขาดที่สำคัญนะมันใหญ่
อือฮึ
ได้ทีได้ก้อนใหญ่โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางการติดต่อเป็นเซลล์งานที่ต้องติดต่อกับคนหลากหลายงานที่ต้องเดินทางตลอดเวลาเนี่ย เงินเข้าไม่ขาดแต่มันเป็นเงินแบบแบบหมุนอะ
อืม ในมุมของความรักเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าถ้าสิงห์นะคะตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ยมันมีมุมของความแรงและแรงนะคะเดือนเดือนเนี้ยนะช่วงเนี้ยคุณจะ soft ลงมากนะคะเพราะว่าแล้ว soft ดีด้วยนะ soft แล้วได้เงินนะคะ soft แล้วแบบเฮ้ย
อืม
partner สมมติอ่าถ้าเป็นของอ่าหุ้นส่วนนะฝั่งตรงข้ามหรือคู่อย่างเงี้ยก็มาให้เงินให้ทองนะ soft แล้วเราได้อะได้อย่างเดียวราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้นะถ้ารู้จักคิดรู้จักพูดรู้จักอะไรโอ้โหมีแต่หนทางได้จากคู่ครองนะคะจาก partner นะคะเพราะงั้นถ้าใครโดนสายเปย์นะคะคุณก็มีโอกาสเปย์ได้
แต่แต่คุณเจอเปแน่นอนน้ำหอมกลิ่นแรกนะครับน้ำหอมกลิ่นพระแม่คงคา
ค่ะ
นะครับน้ำหอมกลิ่นอาโปธาตุหรือว่ากลิ่นธาตุน้ำนะครับซอฟตัวเอง
อืม
ใช้เวลาเดินทางนะครับใช้เวลาเดินทางใช้เวลาเข้าหาผู้ใหญ่ใช้เวลาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับใช้น้ำหอมกลิ่นพระแม่คงคานะครับจะทำให้ทุกอย่างนะไหลลื่นขึ้นนะครับเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะจะแบบเห็นเราแล้วแบบเมตตาเอ็นดู
ค่ะ อืม อืม
นะฮะ อีกกลิ่นหนึ่งที่ใช้ติดตัวหรือเวลาเข้าหาคน
ค่ะ
กลิ่นราชาวดี
อืม
บูลุยปะชาดะ นะครับทำไมต้องแรง ทั้งทั้งที่ตัวเองอ่ะก็แรงนะมันมันเป็นภาวะแข็งนอกอ่อนในอ่ะเดือนนี้
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องเสริมให้แข็งนอกและก็แข็งในโดยเฉพาะใจแข็ง